วันนี้เรามาทำผัด ทอดมันนะคะ ผัดทอดมันปลานะคะ ผัดกะเพราทอดมันปลานะคะทุกคน ทอดมันปลาแพทก็เป็นคนทำเองนะคะ แพทก็ไปซื้อปลานะคะ จากตลาดเนาะ แล้วก็เอามาใส่ เอามาใส่พริก พริกแกงเผ็ด น้ำปลา น้ำตาล ผง ผง ผงปรุงรสนะคะ ถ้า ถ้าทุกคนอยากใส่นะคะ แต่แพทไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ก็ความเผ็ดก็เราเอาแบบที่เราชอบนะคะ พริกแกงเผ็ดก็คือเผ็ดมากเผ็ดน้อยเราก็ใส่ไปนะคะ อันเนี้ยแพทเอาไปแช่แข็งไว้นะคะ มันเลยแบบว่ามันถึงได้ออกมาแบบนี้นะคะ คือหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเอาออกมาจากช่องแข็งนะคะ แล้วก็คือทอดก็ได้นะ เอาไปทอดนะคะ ทอดแล้วเอาไปทอดก็ได้นะคะ อันนี้แพททำนะ แพทใส่ไข่ลงไปด้วยนะ กับอันเนี้ยนะคะ ใส่ไข่ใส่ อ่า อะไรนะ กะทิลงไปเนาะ กับทอดมันปลาของแพทนะ แต่อันเนี้ยแพทจะไม่เอาไปทอดนะคะ แพทเอามาใส่ เอามาผัดเป็นผัดกะเพรานะคะ มันก็จะได้รสชาติแบบอร่อยอีกแบบนะคะ ทั้งหอมทั้งอร่อยนะเนี่ย แล้วแพทก็มาใส่เพิ่มเติมนะคะ ใส่ อืม ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสอีกเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็มาใส่กับใบกะเพรานะคะ แล้วก็พริก พริกสดหั่นนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ คืออร่อยมาก ลอง ลองทำนะคะ อันนี้มันเป็นทอดมันปลานะ แต่เราจะไม่ทอดนะคะ เราจะไปเอา เอามาผัด อันนี้ เอามาผัดใบกะเพรานะคะ ผัดพริกใบกะเพรานะ เนี่ย ลองไปทำนะคะ คือหอม หอมมาก กินกับข้าวอร่อยๆ ข้าวสวยก็อร่อยมากเลยนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ ถ้า ถ้าไม่อยากจะทำ อ่า ทอดมันปลาเองก็ไปซื้อที่ตลาดก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาทอดอะมันจะใช้เวลานานนะคะ เราต้องมา มาจับเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ แล้วก็ทอดน้ำมัน แล้วก็ถ้าทอดมันก็ มันจะอ้วน มันจะเป็นแบบว่าอ้วนเนาะ เพราะว่าเราไปทอดในน้ำมันนะใช่ไหมคะ ก็เอามาผัดอย่างนี้ ผัดแห้งๆแบบนี้ก็อร่อยมากเลย ลองทำกันนะคะทุกคน